เอ้ยพอกลับมาแล้วลูก
เย้
ๆมีตังค์หรือเปล่า
ลูกอยู่เยอะแยะอย่ามาชวนทะเลาะได้ไหม
ดีๆล่ะอย่าไปไหนไกลนะขี้เกียจดู
พี่ต้องผลักหนูทำไม
ไปเลยไปไหนก็ไป
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
แม่นวดพอหรือยังเนี่ย
นวดไปเถอะหน้าเป็นลูกอะทำเพื่อแม่ไม่ได้ไง
เมื่อยมือหมดแล้วแม่ไม่ใช้เตยบ้างอะใช้แต่ใบตอง
ใบเตยอะดูน้องอยู่ เราว่างเราก็ทำให้หน่อยสิเนี่ยแม่เมื่อยนะลูก
มันดูน้องที่ไหนล่ะมานอนเล่นโทรศัพท์สบาย น้องเล่นกันดีๆนะ
ค่ะพี่เตย
ครอบครัวนี้คนเป็นแม่ที่หาเงินอยู่คนเดียวมีลูกสาวทั้งหมด5คนซึ่งฝาแฝด2คนโตนั้นก็เป็นลูกติดแม่ซึ่งพ่อก็ขี้เมามากๆ
มีลูก5คนนี่มันลำบากจริงเหนื่อยก็เหนื่อย แล้วพ่อของลูกๆเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย แม่รออยู่นานแล้วนะ เมาที่ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้
แม่ไม่น่าเหนื่อยหนูว่าเหนื่อย
นั่นไงกลับมาแล้วไปดูกันดิน่ะพ่อหนูอะ ลูกไปดูพ่อสิ
ไม่ใช่พ่อเราสักหน่อย
เอ้ยพอกลับมาแล้วลูก
เย้
โอ้ยเมามาเลยโหยสภาพดูดิ เอาฮะ
ๆมาแล้วให้พ่อหอมหน่อยสิ
พ่อปากเหม็นจังเลย
ว่าพ่อปากเหม็นอันนี้มันออกจากหอมอ่ะ หอมตัวเล็กก็ได้อะ กินทำไมนมกินกับพ่อเปล่า เมาเว้ย
เงินไม่หากินแต่เหล้านะวันๆนึงอ่ะ
มีหน้าที่หาตังค์ให้ฉันกินเหล้าอ่ะไอ้มีตังค์หรือเปล่า
ลูกอยู่เยอะแยะอย่ามาชวนทะเลาะได้ไหมพูดให้มันดีๆ
ก็เองอ่ะไม่ยอมให้ตังค์ข้าไปกินเหล้านี่หว่า
ไปตองใบเตยพาน้องออกไปข้างนอกดีกว่าลูก
เฮ้ยเตยแม่บอกให้ไปเลี้ยงน้องข้างนอกลุก จะนอนเนี่ยที่พ่อนะ ออกไปนอนดีกว่าแล้วก็อย่าบ่น
เอ้ยเราพาน้องไปเล่นข้างนอกเถอะเออไปเบื่อทะเลาะกันอีกแล้ว
พี่เตยหนูขอไปเล่นกับเพื่อนหน่อยนะ ใช่หนูขอไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะ
เล่นดีๆล่ะ อย่าไปไหนไกลนะขี้เกียจดู
พี่ต้องผลักหนูทำไม
ตองผลักน้องทำไมอ่ะ เห็นพ่อมันทำกับแม่เราไหมล่ะ เออ นั่นดิน่าโมโหเนาะ ไปเลยไปไหนก็ไป
ทำหนูทำไม
เออสะใจเนาะ นั่นดิเกลียดพ่อมันเนาะ วันๆเอาแต่เมา
ความรุนแรงในเด็กยุคปัจจุบันมักเกิดขึ้นเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัว ความรุนแรงจากพ่อแม่ส่งทอดถึงลูกและส่งต่อไปยังน้องคนเล็ก ผมจึงอยากให้ทุกคนช่วยกันลดความรุนแรงในครอบครัวนะครับ เพื่อครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นนะครับ ขอบคุณมากครับ